สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็ วันนี้เป็นวัน พุธนะครับฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ก็จะมีน้อยนะครับผมแต่ก็มีเรื่องของ ทีเด็ดมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะไปดู อันดับแรกก่อนนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง 100 บาทนะครับ ก็มีทุกเรื่องที่นักเสี่ยงทายทุกท่านต้องการก็คือเรื่องของเกมกีฬานะครับ คาสิโนสล็อตแล้วก็หวยนะครับ ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเดิมพันครั้งแรก เรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ K9WIN2 นะครับ อ่ะไปดูที่คู่แรกกันเลยแล้วกันในวันนี้นะครับผมก็เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งคู่ที่เตะกันวันนี้นะครับจะเป็นมาคาบี้ไฮฟาเจอกับ เซลเยนิก้านะครับก็เป็นทีมที่ไม่รู้จักเลยนะเป็นทีม no name มากๆนะครับก็เดี๋ยวผมไปดูหน่อยว่ามาจากทีมอะไรมาจากประเทศอะไรนะครับก็ สำหรับ เซเยนิก้านะครับมาจากบอสเนียนะครับเราไม่ค่อยเห็นชื่อแบบนี้เท่าไหร่นะครับก็ถ้าไปดูประสบการณ์ในยูโรปาลีกก็พวกเขาก็มาเล่น บ่อยนะแต่ส่วนใหญ่จะเล่นก็แค่รอบคัดเลือกนะครับไม่ค่อยผ่านนะ ก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในรายการนี้นะครับก็ถ้าเกิดพูดถึงมาคาบิไฮฟาต้องบอกว่า ก็เป็นทีมที่มีประสบการณ์มากกว่านะในรายการนี้แล้วก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับผม ก็มองว่าวันนี้นะครับเรื่องของดีกรีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาคาบี้ดูดีกว่านะครับ ผมมองว่าค่อนข้างใส่นะคู่นี้นะผมมองว่าชัยชนะเนี่ยตกเป็นของเจ้าถิ่นแน่นอนแต่จะชนะขาดมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับราคาเปิดมาให้ มาคาบี้ต่อ1ลูกครึ่งผมให้เลือกต่อไปที่ มาคาบี้กันละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่ฟุตบอลลีกกันบ้างนะครับเป็นฟุตบอลสวีเดนนะครับก็หนึ่งคู่ที่หยิบมาวันนี้จะเป็นเฮลซิงบอกเจอกับคาลมานะครับ ก็เป็น2ทีมที่อยู่ท้ายตาราง นะครับอันดับ14กับ15นะครับผมซึ่งผลงานโดยรวมเนี่ย ไม่ดีพอๆกันเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าต้องเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมเนี่ยผมมองว่าตอนเนี้ย เฮลซิงบอกค่อนข้างจะดูโอเคกว่าเพราะว่า พวกเขาชนะมาได้ในเกมล่าสุดนะแล้วก็เป็นการชนะทีมอย่างเยอร์กาเด้นซึ่งเป็นทีมของตารางด้วยก็ดูแล้วน่าจะได้กำลังใจกลับมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนคาลมาเนี่ยไม่ชนะมา4เกมรวดแล้วนะครับเกมรับเสียประตูเยอะมากนะครับ 3-4 เกมหลังสุดเนี่ยโดนไปแล้ว10 ลูกนะก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับซึ่ง2ทีมนี้นะครับอย่างหนึ่งคือ Head to Head เนี่ยยามเจอกันก็จะหนักไปทางบ้านใครประมาณด้วยนะครับ แต่ณวันนี้เนี่ยเป็นการเล่นที่บ้านของ เฮลซิงบอกนะครับกับราคาที่เปิดมาเสมอผมคิดว่าวันนี้น่าวัดใจเชียร์ไปที่เฮลซิงบอกมากๆเลยนะครับผม อ่ะสรุปแล้วนะครับ2คู่ประจำวันนี้ผมให้เลือกมองไปที่ในส่วนของมาคาบี้ไฮฟาซึ่งมองว่าดีกรีประสบการณ์ในยูโรป้าดีกว่านะครับก็ดูแล้วน่าจะเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็น่าจะชนะขาดด้วยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งคือบอลสวีเดนผมคิดว่า สูสีกันนะแต่ว่าพักหลัง ดูเหมือนเฮลซิงบอกจะได้กำลังใจกลับมามากกว่าจากการชนะในเกมล่าสุดนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง K9 Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับก็มี ทุกอย่างที่นักเสี่ยงทายทุกคนต้องการเลยนะครับทั้งเรื่องของเกมกีฬามีคาสิโนมีสล็อตแล้วก็มีหวยนะครับ ถ้า สนใจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเดิมพันครั้งแรกนะครับเราคืนเงินให้ด้วยเลยนะครับถ้าสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ @line K9WIN2 นะครับ สวัสดีครับ